ชื่อสุนีธีรรัตน์มงคลค่ะ คือฟันเดิมเนี่ยมันเป็นฟันจริงแล้วก็อุดปรากฏว่าเราเคี้ยวไปแล้วมันแตกก็ไม่มีอะไรที่จะยึดได้แล้วแล้วคุณหมอที่ที่ดูแลฟันอยู่ก็บอกว่าต้องทำรากฟันเทียมอย่างเดียวแล้วก็เลยเข้ามาพอดีน้องสาวเนี่ยเป็นลูกค้าที่นี่ทำเสร็จแล้วแล้วโอเค แล้วก็คงมีข่าวข่าวสารจากที่นี่น้องสาวมีแบบนี้นะสนใจไหมก็น่าสนใจก็ลดค่อนข้างเยอะเป็นส่วนลดที่ค่อนข้างดีค่ะ มันถูกอยู่แล้วแล้วก็ลดอีกก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ก็มีความเชื่อมั่นสูงค่ะ เพราะว่าดูประสบจากประสบการณ์ แล้วก็อาจารย์แต่ละท่านที่มาทำมีฝีมือค่อนข้างเก่งทุกคนเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอตี้คุณหมอโชคนะคะ ที่มีแคมเปญดีๆ อย่างนี้ให้ส่วนลดกับผู้ที่มาทำฟันนะคะ สักหนึ่งหมื่นบาทก็ค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากค่ะ ให้ทำบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ